นะครับ หม่องนี้ก็เอาดินเข้าเรียบร้อยแล้วครับ มื้อเช้าขนของออกไป เคลียร์ดินเข้าไปห้องนั้น ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เคลียร์เรียบร้อยแล้ว นี่แหละครับ คือเฮ็ดใหม่ครับ แต่ก็ยังฮกอยู่ ทันได้เคลียร์พื้นที่หมดแล้วหมดนะครับ หลายหม่องกำลังปรับปรุงไปเรื่อยยามว่างครับ
เนี่ยครับ เราก็จะมาขับวิบากนะครับ
นี่คือหม่องนั่งเล่นนะครับ อันนี้คือหม่องซ่อมรถนะครับ อู่นะครับ นี่ครับ ต่อไปก็สิปรับปรุงศาลากลางน้ำนะครับ พุ้น เห็นบ่ ครับ นะครับ
โอ้ย
นี่ครับ หม่องอยู่บ้านสวน
ปีเตอร์ปาร์เกอร์ ปีเตอร์ปาร์เกอร์
อ่ะ ส่ำนี้ก่อนครับ พาบักหล้าน้อยกลับบ้านกัน เล่นอยู่นำหมดมื้อแล้วครับ
ปีเตอร์ปาร์เกอร์